พระครูอมรนนทคุณ ก็จะ ได้เห็น ศิลปะวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ของ ชาว รามัน ซึ่งปัจจุบันนี้ นับได้ว่า หาชมได้ยาก นั่นก็คือ โลงเหม ซึ่งถือได้ว่าเป็น สิ่งที่ เรียกว่าเป็น งานวิจิตรศิลป์นะเป็นงานที่มีความวิจิตรงดงาม อ่อนช้อยนะเป็นศิลปะที่ปัจจุบันนี้ ค่อนข้างที่จะ หาชมได้ยากนะ เพราะว่า ก็ไม่ค่อยที่จะได้มีการ ทำ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการ ทำในการต่อในการประดิษฐ์ สร้างขึ้นมา
ก็อยู่ข้างหลัง เอาตะปูให้มันยาวสิไม่ต้องตอกนะไอ้เนี่ย ใช่มันมีตัวลบออก
ฮะ
สอนแกะสลักไม้เนี่ย
อืมอ๋อ
นี่จะสอนเรื่องแกะไม้
แก่ไม้นะฮะครับ
แต่นี่สอนเรื่องเครื่องกระดาษ
อ่า ครับครับครับอ่าดี
ถ้าทำ
แล้วทำไมเขาบอกว่าเขามาแต่เช้ากัน
ไปเลย
ยังไม่เหนื่อยยังไม่ได้วิ่งเลย พี่บอกว่า
แล้วเหลือให้มันได้เขาบอกว่าตายนี่ก็ไม่เคยกินอีกนะกรนะมีให้ไม่มากหรอก
ไม่ทราบใครออกฎีกาครับหลวงพ่อ
นี่อย่างนี้เงิน12 บาท สภาพ เจ้าวาด เฮ้ยแล้วไข่อะฮะ
สูบบุหรี่เลย สูบบุหรี่ด้วย ของพ่อพระครู อุปชาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่พระครูช่างอันประกอบด้วย พระครูแรก ครูสักการะเสือ พระวิรูปักเข ขออัญเชิญพระอินทร์เทวราช จากชั้นดาวดึงส์เสด็จลงมาประทับ ยัง และพระ วัชรวิมานแห่งชั้นปรนิมมิตวสวัตตีอัญเชิญลง นี้ขอพระเสด็จลง นี้ ข้าพเจ้าขอถวาย เครื่องสังเวยแด่ ครูบาอาจารย์ ขอทุกองค์จงรับเครื่องสังเวยเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุขของข้าพเจ้าขอให้การที่ข้าพเจ้า ทำนี้จง ทำสำเร็จ ตามที่ตั้งใจปรารถนาทุกประการ สมุสโมพระตั้งโส ปฏิปัสสังโสตกา อิตาอุยตโยเตชาโยเจโยเตกา ปฏิปัสสังโสตกา เอากาสะเอากาสะเอากาสะ กายะกมองเวจีกมองเงเนกมองอตอยกองเตกองคน ด้วยลูกช้าง มีประสบการณ์ปัญญาได้ อาจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาด ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระพุทธธรรมสงฆ์เทวดา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โย โย ตังโย ตัง โตภะคะวะโตโยมังคลัง อิติปะภะคะวะ ตัสสะ อิหะภะลัง ยะภะพุนันจะ อิจา อิทิปะภะตังสมังกาโย จังวิหาระติภะคะวะพุทโธโตตังอาทิโยสัพพนังวินัสสุตา นัง โต อันโต เตโตมังคลานิ เยนะ สัพพะปานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเว นะ ภาเว โตโตโลกาโตโตมังคลา โต เตเตสังโฆ โต เต โต นัง โสติ สุขังพลัง สิริอายุจะวันโนจะโอ ยังพุทธีจะยะวะ ติโลเมพุทธเทวันจะนราเท พรหมเทวตา นาทเวหัตเถ ปัทเมสุลปาเทปัญจเพชรูกันเจวะ สัพพสังฆานุภาเวสัพพสุขีภวันตุเต สัพพ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิ หัตเวหัตเถปัต มะสุลาปาเทปัญจเพชรูกันเจวะสัพพกัมมัง ขอให้เจริญ เป็นไป ขอเข้ามาไหว้ อนุคลา วินก กาลี เครื่องรักษา นี้ขออนุญาต นำไปร่างของอาปาจัต พระโคลง เป็นบริสุทธิ์แก่ ผู้ที่ประกอบกิจการชาปนกิจ สิ่งของป
อ่ะโยมกราบนะครับอ่ะ ที่ยกตัว เอาหมอนด้วยหมอนตาม
มอนมอนมอน
หมอน
มอนมอนมอน
อัน
ต้อนรับแล้ว
มันปอไม่นี้ว่ายังไงเอาลงนี้เผา
ครับ
ตะแคง
ค่อยๆหย่อน
ตะแคงขวาตะแคงขวาค่อยๆช้าๆนะ